สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับตัวนี้นะครับ หูฟังตัวใหม่จาก Xiaomi ครับ Xiaomi Buds 3 นะครับ ตัวนี้เขามากัน 2 ตัวตอนเปิดตัวคือเจ้าตัว Buds 3 ตัวนี้แล้วก็ Buds 3T Pro นะครับ ตัว 3T Pro เนี่ยก็จะแพงกว่า 1,000 ปรับปรุงนู่นนี่นิดหน่อย แต่ตัวนี้ก็ถือว่าคุณภาพดี เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่นะครับหน้าตาหูฟังของเราให้ดู ต้องบอกว่าเป็นหูฟัง True Wireless ที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลย หยิบมาแบบใหญ่จัง นะครับ ก็จริงๆอ่ะตัวนี้เป็นพลาสติกล้วนแต่ว่าทำดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีนะครับ จับถือแล้วโอเค feeling ดีนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นช่องชาร์จนะครับ แล้วเขาก็จะมี ปุ่มสำหรับสั่งงานอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้เห็นไหมไม่แน่ใจว่ามองผ่านกล้องเห็นไหมคือเขาทำ เนียนมากๆแล้วผมชอบความเนียนนี้มากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ขอเรียกว่าเป็นความโรคจิตส่วนตัวเลย คือผมชอบหูฟังที่เปิดมาแล้วฝามันสามารถมีสปริงอยู่แล้วมันสามารถยึดตัวเองได้เขย่าแล้วไม่ปิดเองแบบนี้ ผมชอบมากเลย มันหายากนะ แต่ Xiaomi เขาทำให้ผม หยิบออกมาดูดีไซน์ของเขาบ้างนะครับ ดีไซน์ที่ ก็ตามสไตล์หูฟัง True Wireless นะครับ ให้ดู ตัวนี้ดีไซน์เขาจะแปลกๆหน่อยนะครับ คือก้านหูฟังเขาครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นแท่งๆเหลี่ยมๆลงมาเลย ไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนทำนะครับ แต่เขาทำแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ไม่แน่ใจเห็นกันไหม มันจะมี เป็นรอยสะดุดนิดนึง เดี๋ยวเราอาจจะมีภาพ close up ให้ดู เป็นเหมือนกับตอนแรกผมก็งงนึกว่าเป็นเหมือนกับ งานพลาสติกไม่เรียบหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้มันเป็นตำแหน่งที่เป็นเซ็นเซอร์รับแรงบีบอยู่นะครับ เพื่อสำหรับสั่งงานตัวหูฟัง ตัวนี้ก็อีกอย่างคือตัวนี้คือค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ 4.7 4.9 กรัมประมาณนั้นนะครับ ต่อข้างซึ่งถือว่าเป็นหูฟังที่น้ำหนักค่อนข้างเบาเลย ใส่ ให้ดูนะครับ ดีไซน์เขาจะแปลกๆนิดนึงไม่ค่อยเหมือน จากที่เห็นปกติเท่าไหร่เรียบร้อย เวลาใส่จะมีเสียงดนตรีติ้งบอกด้วยนะครับ ว่าใส่แล้ว นะครับหูฟังจะมีขนาดใหญ่นิดนึง บางคนใส่แล้วอาจจะเจ็บหูนะ การเชื่อมต่อกับมือถือเลย เราจะเชื่อมต่อผ่าน codec AAC นั่นเอง ซึ่ง อันนี้ก็บอกนิดนึงถ้าคุณเชื่อมกับมือถือ Xiaomi นะครับ อย่างเช่นในมือผมนี่คือ Xiaomi Mi 11 นะครับ คุณจะสามารถเข้ามาดูการตั้งค่าหูฟังได้นะครับ ผ่านตัว แอปของเครื่องเลยคือเข้าหน้าบลูทูธของเครื่องเลยนะครับ จะมีแบตเตอรี่บอกมีทั้งแบตเตอรี่หูฟังแบตเตอรี่เคสนะครับ ปรับตัวโหมดตัว Active Noise Cancellation นะครับ แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับอะไรพวกนี้นะครับ การ นี่นะครับต่างๆ นานาการตรวจจับใบหูการรับสายอัตโนมัติทั้งถ่ายทั้งหลายทั้งแหล่ปรับได้หมดเลย แต่ถ้าคุณต่อกับสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่น คุณจะตั้งอะไรไม่ได้เลยเพราะเขายังไม่มีแอปมาให้นะครับ เหมือน คือเรียกว่าเป็นหูฟัง Xiaomi ที่ออกมาเพื่อใช้งานกับมือถือ Xiaomi เท่านั้น นะครับ ให้ดูนะครับเป็น AAC ทีนี้การที่ตั้งไม่ได้เนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งที่เป็นแบบจุดแบบสะกิดใจผมเลยก็คือว่าการสั่งงานตัวนี้เขาจะสั่งงานมีการบีบใช้การบีบหนึ่งครั้งเป็นการเล่นแล้วก็หยุดเพลงบีบ2ครั้งเป็นการข้ามไปเพลงต่อไปบีบ3ครั้งข้างไหนก็ได้นะจะเป็นการไปเพลงก่อนหน้าแล้วถ้ากดค้างนะครับจะเป็นการสลับโหมดตัว noise cancelling นะครับที่มีทั้งหมด3อันคือปิด มีโปร่งแล้วก็มีเปิดซึ่งในโหมดเปิดนะครับจะเห็นว่าเขามีทั้งหมด4ระดับ ซึ่ง4ระดับนี้ไม่ได้ปรับอัตโนมัติเราต้องมากดปรับเองในตัวมือถือทีนี้ถ้ามือถือเราปรับไม่ได้ตรงนี้เราก็จะไม่มีสิทธิ์ปรับเลยนั่นเองดังนั้นมันออกแบบเพื่อ Xiaomi สำหรับการควบคุมเนี่ย ที่บอกไปมันขาดไปหนึ่งอย่างก็คือการปรับระดับเสียงตรงนี้ทำไม่ได้นะครับคือแบบปกติมันจะมีสไลด์เพื่อปรับระดับตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ก็ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็โอเคอยู่นะ มาพูดกันเรื่องการตัดเสียงรบกวนต่อตัวตัดเสียงรบกวนตัวนี้นะครับเขามีมาเป็นโหมดไมค์3ตัวจะมีข้างในหูนะครับมีข้างบนแล้วก็มีข้างล่างนะ ช่วยกันตัดเสียงรบกวนนั่นเองนะครับซึ่ง มีให้เลือกระดับถึง4ระดับเลยแต่ระดับความเรียกว่าความแรงในการปรับเสียงรบกวนก็ต่างกัน ถามว่าทำไมเราไม่เปิดสุดไปเลย จะไม่ดีกว่าเลยต้องบอกว่าการตัดเสียงรบกวนเนี่ยครับมันจะทำให้เสียงที่ออกมาให้เราฟังในหูเนี่ยบางย่านมันหายไปดังนั้นถ้าเราต้องการคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดเราก็ควรจะปิดเสียงรบกวนแต่บางทีเราไปนอกบ้านมีเสียงรบกวนเยอะๆเนี่ยบางทีเรากลายเป็นว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงเพลงหรือไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์แทนการเปิดเสียงรบกวนเนี่ยอาจจะให้ประสบการณ์ใช้งานที่ดีกว่า ซึ่งอันนี้มันอย่างแรกคือมันปรับออโต้ไม่ได้เราต้องมากดเองในมือถือนะครับ ส่วนการใช้งานจริงผมเปิดระดับลึกหรือก็คือระดับที่สูงที่สุดของเขาเนี่ยครับ ก็บอกว่าเป็นการตัดเสียงรบกวนที่ ความสามารถปานกลางแล้วกันนะครับคือเปิดอย่างนี้ เสียงรบกวนหายไปจริงแต่ว่าไม่ได้หายไปหมดอย่างนี้ผมเปิดแอร์เนี่ยผมยังได้ยินเสียงลมแอร์เบาๆหรือถ้า ตอนนี้คนหลังกล้องเนี่ยพูดอย่างเงี้ยผมได้ยินเลยนะ
สวัสดีครับ
ชัดเจนครับ <laughs> ส่วนโหมดอื่นๆนะครับก็เป็นการลดระดับมาซึ่งก็ไม่ลดมากมายอะไรก็ผมว่าไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะกัน แล้วก็เดี๋ยวมาแล้วก็ตัวโหมดโปร่งนะหรือ transparent นั่นเองที่เป็นการดึงเอาเสียงข้างนอกเข้ามาให้เราได้ยินความรู้สึกเราจะเหมือนไม่ได้ใส่หูฟังอยู่นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ใส่หูฟังแล้วต้องการ สำหรับคนที่ใส่หูฟังแล้วต้องการคุยกับคนอื่นไม่อยากถอดหรือบางทีเดินอยู่บนถนนแล้วต้องการได้ยินเสียงรอบข้างชัดเจนแบบนี้นะครับตัวนี้ช่วยได้ซึ่งตัว transparent ตัวนี้ทำมาค่อนข้างดีนะครับคือเสียงระหว่างถอดกับใส่เนี่ยมีความต่างระดับเสียงกันนิดเดียวนะครับไม่รู้สึกแบบว่าแปลกอะไร บางรุ่นนะครับบางทีเนี่ยมันจะดึงเสียงเข้ามาเยอะมากจนรู้สึกมันแบบไม่ค่อยสมเรื่องคุณภาพเสียงของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า ตัวทาง Xiaomi เดี๋ยวนี้เขาจริงจังเรื่องเสียงมากขึ้น เขาก็เลยมีการเปิดแลบด้านเสียงโดยเฉพาะนะครับ มาทำพวกนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็ได้รับการจูนเสียงมาโดยแลบของ Xiaomi เองนั่นเองนะครับ เพื่อให้ได้กราฟเสียง ที่เหมือนเราฟังอยู่ในสตูดิโอห้องอัดนั่นเอง เสียงที่ได้นะที่ผมฟังมาที่ผมชอบมากๆคือเสียงมันมีความแบบมีมวลมันแน่นอะ เวลาเราฟังเพลงแล้วมันจะให้อารมณ์เหมือนเรากำลังดูคอนเสิร์ตแบบไลฟ์จริงๆอะไรแบบนี้นะครับเสียงแน่นมาก ผมฟังแบบผมชอบไปเปิดเพลงร็อกที่แบบมากๆเลยฟังแล้วดีมากๆเลย แต่ ถามว่าไปฟังแนวอื่นได้ไหมคือได้ทุกแนวนะผมลองฟังมาหมดแล้วมันโอเคมากๆเลยเป็นหูฟังที่เสียงดีเลยทีเดียวนะครับ ฟังเพลงได้ทุกแนว แล้วก็เนี่ยเสียงมันจะมีมวลมีความแน่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็บอกว่าจริงๆแบบนี้ฟังมากๆฟังนานๆอาจจะรู้สึกล้าหูนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่แนวที่ฟังสบายเท่าไหร่ แต่ชอบอยู่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกก็คือว่าตัว Sound Stage ตัวนี้จะค่อนข้างแปลกๆนิดนึงคือ Sound Stage เนี่ยก็คือแบบเวทีเสียงจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็มันจะมีความแบบต่ำกดลงต่ำนะเวลามันจะเหมือนเรานั่งดูแบบก้มหน้ามองลงไปแบบนี้นะครับ จะแบบไม่ได้แบบเล่นแสดงกันอยู่ต่อหน้าอ่ะก็อันนี้บางคนก็ไม่ชอบ อันนี้คือผมไปให้ คนหนึ่งฟังแล้วเขาก็คือแบบเขามีปัญหากับเรื่อง Sound Stage มากจนเขาโอเคไม่ฟังอะไรแบบนี้ ส่วนเรื่องเสียงของไมโครโฟน เวลาคุยโทรศัพท์นะครับ ก็คุณภาพไมค์3ตัวไปฟังกันเลยครับ
และนี่นะครับก็คือเสียงนะครับที่ได้จากเจ้าตัว Xiaomi Buds 3 นะครับ เสียงที่ได้นะครับก็จะประมาณนี้ครับ ไมโครโฟนตัวนี้นะครับก็ให้คุณภาพนะครับที่ค่อนข้างจะโอเค พร้อมกับระบบนะครับบลูทูธ 5.2 ครับ นอกจากนี้นะครับตัวนี้ยังมีระบบ Active Noise Cancelling นะครับ Support Wireless Charging ครับแล้วก็สามารถนะครับเชื่อมต่อได้พร้อมกัน 2 เครื่องได้เลย
อย่างที่ได้ยินกันนั่นแหละครับ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องแบตเตอรี่ตัวนี้ทำได้ดีมากเลยนะครับ คือตัวหูฟังเนี่ยเราฟังเนี่ยแบบ เราไม่ได้เปิดแต่ตัว ANC เนี่ยอยู่ได้ 7 ชั่วโมงเลยนะครับ คือแบบ 7 ชั่วโมงแทบจะแบบสบายมากเลย แล้วชาร์จกับแบตได้อีก 32 ชั่วโมงนะครับ ก็คือหูฟังอย่างเดียวอยู่ได้ 7 ชาร์จกับเคสด้วยรวมเป็น 32 อันนี้ผมใช้นี่คือแบบ 2-3 วันชาร์จทีเดียวง่ายๆบอกโอเคมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือชาร์จไร้สายได้ด้วยนะ ผมว่าอย่างนี้ก็หายากนะหูฟัง ในราคาประมาณนี้ชาร์จไร้สายผมว่าคุ้มมาก สรุปเลยนะครับ หูฟัง Xiaomi ตัวนี้นะครับ เสียงดีแต่เวทีเสียงแคบนิดนึง ฟีเจอร์ดีนะครับ มีชาร์จไร้สายด้วยแบตเตอรี่อึดมากๆเลยนะครับ แต่แนะนำคือถ้าคุณจะซื้อคุณควรจะเป็นคนที่ใช้มือถือ Xiaomi เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณใช้มือถือยี่ห้ออื่นเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะเรื่องการตั้งค่าจะยุ่งยากนั่นเองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ ไปสั่งซื้อกันได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ที่คำอธิบายคลิปครับ ไปกดกันเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ